หาซื้อไม่ได้หรอ ตลาดเยอะแยะไปก็ไปดูหาตลาดสวยๆหาอะไรคะ อู้ ผัก บุ้งจะกลับมาอยู่บ้านนอกแล้วจะกลับมาบ้านเกิดมาเที่ยวกันผักบุ้ง บ้านนอกก็ร้อนจังเลย หาซื้อไม่ได้หรอ ตลาดเยอะแยะไปก็ไปดูหาตลาดสวยๆราคาก็ไม่แพงหรอกค่ะ ตัวเนี้ยมันหายากเหรอ ดอกไม้สวยมากถ้าเรียกดอกหงอนไก่ไข่หายาก ที่สุดในโลก สวยมาก ก็ราคาแพงก็ไม่มีเงินซื้อก็เก็บมาดีกว่า ชอบมาก อันนี้เหรอ ไม่เห็นสวยเลย ตลาดก็มีก็ไปซื้อเอา หาอะไรคะ อู้ ผักบุ้งจะกลับมาอยู่บ้านนอกแล้วจะกลับมาบ้านเกิดมาเที่ยวกันผักบุ้ง บ้านนอกก็ร้อนจังเลย หาซื้อไม่ได้หรอ ตลาดเยอะแยะไปก็ไปดูหาตลาดสวยๆราคาก็ไม่แพงหรอกค่ะ ตัวเนี้ยมันหายากเหรอ